อุ้ยทุกคนคะ มาเจอเห็ดแล้วค่ะ มาเจอเห็ดแล้ว ดูสิ โอ้ยอันนี้เสียแล้วนะคะ นี่นะคะ ดอกใหญ่ด้วย เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ นี่ค่ะ อยู่ในหญ้า ดอกใหญ่นะคะ แต่อยู่ในไม้ อยู่ในหญ้าเนาะ วันนี้ อ้ำก็ลืมเอามีดมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ โอ้ยเห็ดก็ เปื้อนขี้ดินเนาะ นี่ยังไม่หมดค่ะทุกคน ดูค่ะ เห็ดก็เปื้อนขี้ดิน มีดก็ไม่ได้เอามาจะยังไงเนี่ยวันนี้ สกปรกอีกแล้วเรา ดูค่ะ ดูค่ะ นี่นะคะ ยังไม่หมด ยังไม่หมด ดอกใหญ่ๆสวยๆด้วยนะคะ แต่บางดอกเขาก็เสีย เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ นี่นะคะ สวยงาม สวยงาม เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน แต่ว่าบางดอกเขา มันเน่าแล้วอะ ได้แค่ดอกเดียวเนาะ อุ้ย เอ้ามันเป็นดอกเดียวกันนะคะ อันนี้ขามันขาด เราไป แต่งดอก นี่นะคะ ดูค่ะ โอ้ย อ้ำก็ลืมเอามีดมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้มาตัดขา ดูค่ะ อู้ ขาใหญ่มากเลยค่ะ ดูขา ดูขาค่ะ ขาใหญ่มาก สวยงาม นี่ค่ะ โอ้โห มีแต่เห็ดขาใหญ่ๆนะคะ อันนี้เป็นป่าใหม่นะคะ อ้ำไม่เคยเดินเนาะ ต้องเดินหา ป่าที่ใหม่แบบ โอ้ย เห็ดขาใหญ่มากเลยค่ะ โอ้โห ป่า ป่าที่เรามา ครั้งที่แล้วนะคะ ที่อ้ำเจอ ตามข้างทางเนาะ ตามถนน วันนี้อ้ำมาซ้ำนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้รีบ วันนี้ก็รีบค่ะ <laughs> วันนี้ก็มีเวลาแค่สามชั่วโมงนะคะ ดูค่ะ เห็ด ขาใหญ่สวย โอ้ย ฉีกแล้วค่ะ มองไม่เห็น โอ้ย ดูนะคะ โอ้ มีแต่ดอกสวยๆ ขาใหญ่มากเลยค่ะ ดู อุ๊ย นั่น หักเลย อืม เสียหายเลย โอ้ย ดูค่ะ ทุกคน ดูค่ะ ดูขา ดูขา ปาด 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 ปาดบ้างนะคะ เห็นเขาปาดกันก็ปาดบ้างนะคะ ปาดติโถ ใหญ่เวอร์วัง สวยงาม อือหือ ขา เสียดายอ้ำไม่ได้เอามีดมาอีกแล้วลืมนะ รีบมากค่ะ กลัวไม่มีเวลาเดิน กลัวได้เดินน้อย รีบมา ลืมเลย นี่ค่ะ โอ้ยทุกคน โอ้ยทุกคน เดี๋ยว ดึงก่อนนะคะ ดูค่ะทุกคน แต่ดอกเขาแบบ เดี๋ยวเราไปตัดแต่งนะคะ แต่ดู อุ้ย ดูขาค่ะ ดูขา ขาค่ะ อุ้ย เอา หลุดไม้หลุดมือหมดละ จะให้ดูขาเนี่ย ใหญ่เท่านิ้วอ้ำเลยนะ อืม มีแต่ขาใหญ่ๆค่ะทุกคน อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังถอยหลัง อ้ำเกือบเหยียบนะคะ อยู่ในหญ้า เกือบเหยียบ เกือบเหยียบ ดูเหมือนดอกเล็กแต่ไม่เล็กนะคะขา โอ้ย ต้น blueberry นะคะ อยู่กับต้น blueberry ขาขาขา ขาแน่นมากค่ะ อุ้ย อันนี้ก็มองไม่เห็นนะคะนี่ โอ้ย ที่อ้ำยืนอยู่ตรงนี้เหยียบมั่งหรือเปล่าเนาะ โอ้ย ทุกคน ขาขา ดูค่ะ ขาเวอร์วังอลังเจิด โอ้โห เหยียบมั่งหรือเปล่าเนาะ ดูดูดู นี่นี่นี่อันใหญ่ของเรา โอ้ย แต่มันมันเหมือนมันจะเน่าเนาะ ดอกเขาอะ โอ้ยขาค่ะ ใหญ่เกือบเท่าข้อมืออ้ำนะ โอ้ยฉีกหมดแล้วมองไม่เห็นดูค่ะขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆโอ้ เสียดายดอกเขาไม่ค่อยสวยแต่ดูค่ะใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกนะคะเนี่ย นิ้วม่วงนะคะทำ blueberry มา ดูค่ะโอ้ โอ้ยอันนี้โอ้ยเห็นไหมล่ะขาฉีกไปแล้วเพราะว่า กิ่งไม้ทับนะคะดูดูดู ยาวไปถึงไหน กล้องไม่เห็น โอ้โอ้เอาออกไม่ได้ เดี๋ยว ดูค่ะทุกคน ขา อีกหนึ่งอีกอันนี้กี่ดอก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยสักอ้ำมองไม่เห็นขาเขานะคะ ว่ามัน กี่ขากี่ ขาเห็ดหรือเปล่า มัน <laughs> จะเป็นขาอย่างอื่น <laughs> ไม่กล้า ไม่ค่อยกล้าล้วงนะ โอ้โอ้ย โอ้ยทุกคนค่ะ ทุกคนดูขาเห็ด ป๊าดติโถ ดอกเขาไม่ค่อยสวย เพราะว่ามันมันมันอุ้มน้ำเนาะ มันช้ำน้ำ แต่ขาค่ะ แค่กลุ่มเดียวนี่จะไม่ใช่ หนึ่งกิโลแล้วหรอก ขาเห็ดกลุ่มเนี้ย โอ้ย เอา นึกว่าหนึ่งดอก เอาแตกเลย นี่นี่นี่ ทุกคนดูเหมือนดอกเล็กนะ นี่นี่นี่อ้ำมองไม่เห็นนะคะเนี้ย ดูค่ะ โอ้ย อ้ำเก็บหมดนะคะ แบบนี้ <laughs> ใครไม่เก็บไม่รู้อ้ำเก็บนะ เราไปตกแต่ง ป๊าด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 ทุกคนค่ะ ดูขาดูขา โอ้ยดอกนี้ไม่สวยเลยอะ อะได้ทิ้งซะแล้วมั้ง ดูค่ะ โอ้ มีต่ออีกไหมแบบเนี้ย เหยียบหรือเปล่าแถวเนี้ย เดี๋ยวเราไปเดินหากันต่อนะคะ ลืมเอามีดมานะคะ ถือไม่หมดเนาะ ไปไปกันต่อค่ะ คุณ เจออีกแล้วนะคะ ดูค่ะดู นี่ค่ะ นี่นะคะ ดูค่ะ โอ้ เก็บกันเลยค่ะ เห็ดป่านี้ขาใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ขาใหญ่ สวยๆ นี่ค่ะ ในกล้องมองเห็นหรือเปล่า โอ้ดูค่ะ ดูค่ะดูดู นี่นะคะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้ำก็ถือกล้องไม่ถนัดนะคะ อยู่ในหญ้าเนาะจะแตก ขาเขาแตกหมดเลยค่ะเนี่ย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าขาเขาใหญ่ขนาดไหนกะจับไม่ถูกนะคะมองไม่เห็น ดูค่ะ โอ้ ดูค่ะ เก็บเก็บเก็บไปต่อค่ะ นี่จ้ะทุกคน โอ้ย โอ้ ขายังสั้นอยู่นะคะ แต่ได้อยู่ค่ะสวยอยู่ ใบไม้ ไปค่ะ ไปต่อ อ้ำเจอเห็ดหูหนูขาวอีกแล้วนะคะ แต่อันนี้เขาดูสะอาดดีนะคะ อ้ำว่าจะเก็บ อุ้ยสะอาดมากเลยค่ะอันนี้ ใหญ่สวยมากเลยดูค่ะ ใหญ่กว่ามืออีกนะคะ โอ้ อันนี้สวยค่ะ ครั้งที่แล้วอ้ำเคยเก็บไปมันเปื้อนหญ้าเปื้อนขี้ดินแล้วมันทำความสะอาดยากนะคะ อ้ำเลยไม่เอา แต่รอบนี้อ้ำจะเก็บไปอยู่ค่ะ อุ้ยดูค่ะทุกคน โอ้โห ใหญ่สวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็น่าจะขายได้หรือเปล่า อ้ำไม่แน่ใจนะคะ แต่อ้ำจะเก็บไปเผื่อไปไว้กินนะคะ โอ้ สวยมากเลย สวยสวยสวยดูค่ะ เก็บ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 ค่ะ ทุกคนคะมาเจออีกแล้วนะคะ ดูค่ะ โอ้โห แต่ว่าเขาช้ำน้ำนะคะ แต่มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ ดู ดูค่ะ สวยมากเลยดูค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บกันเลยนะคะ ดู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  เห็ดป่านี้มีแต่ขาใหญ่ๆสวยๆนะคะ แต่ว่ามาเห็นช้าไปหรือเปล่าเนี่ย ดูค่ะ โอ้ยบางดอกจะเก็บได้ไหมเนี่ย โอ้ยดูค่ะ ดูขาดูขา มีแต่ขาใหญ่ๆใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกนะคะ เนี่ย อันนี้อ้ำเก็บได้ไหม โอ้ยขาเขาใหญ่มากเลยค่ะ ขายไม่ได้ก็เอาไปกินนะคะ แบบนี้คือมันเวอร์วังอลังเจิดเนาะ เก็บไปก่อนละกัน <laughs> ดูดูโอ้ย โอ้ยเห็ดป่านี้นะคะ คืออ้ำมาเก็บบลูเบอร์รี่เก็บลิงงอนทุกวันนะคะ ที่ที่ตามในคลิปที่อ้ำลงนะคะ แต่อ้ำไม่เคยดูเดินดูเห็ดเนาะ อ้ำไม่รู้ว่าเขามีเห็ดนะคะ ดูค่ะ ปาติโถปาติโถค่ะ เก็บให้หมดนี่แหละ นี่ค่ะ ดูค่ะดู โอ้ย โอ้โอ้โอ้ขาหักปะ ขาแตกหมดแล้วนะคะ เสียดายอ้ำไม่ได้เอามีดมาเนาะ มีแต่ขาใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย ไม่ได้ตัดขาโชว์เลยค่ะ ลืมลืมมีด ลืมเครื่องมือทำมาหากิน โอ้ย ดูค่ะ สวยงาม โอ้ย ดูค่ะ เก็บเก็บเก็บค่ะ เก็บใส่ถัง ทุกคนคะ อ้ำมาเจอเห็ดอีกแล้ว แต่ว่า โอ้ย เสียดายค่ะ แห้งตายแบบเยอะมากเลยค่ะ อ้ำจะเอาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เขาแห้งตายนะคะ ดูค่ะ อยู่ใน นี่ค่ะ เยอะเลย อุ๊ย เก็บได้บ้างไหมเนี่ย เดี๋ยว ได้เป็นบางดอกนะคะ แต่แบบอืม คือเยอะเลยค่ะ เยอะเลยที่มัน แห้งตายเสียๆเนาะ เสียดายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเก็บไปเป็นบางดอก นี่นะคะ อันจะให้ดู นี่ค่ะ นี่นะคะ แห้งตาย อยู่ในหญ้านะคะ เนี่ย ดูค่ะ เยอะเลย เห็ดแห้งตายเยอะเลยค่ะ เสียดายมากดูค่ะ เป็นทางเลยนะคะ แห้งตาย นี่ ตรงนี้เป็นกลุ่มเลยค่ะเนี่ย แห้งตายเนาะ เป็นลาเป็นอันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวปีหน้า เรามาเดิน แล้วอ้ำจะมาเจอหรือเปล่าเนี่ย ปีหน้าเนี่ย อยู่ส่วนไหนของป่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเป็นป่าใหม่ เป็นป่าใหม่ที่ เพิ่งเคย มาลองเดินนะคะ เจอเห็ดแห้งตาย เสียดายค่ะ ยังมีอีกนะคะ ที่แห้งตายแบบ เยอะมาก เดี๋ยว ดูค่ะ อันนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยก็เสียนะคะ ดู คือฝนมันทิ้งช่วงนะคะ เขาก็เลยแบบ แห้งแดดเนาะ แล้วมาเจอฝนน่ะ เราเก็บเป็นบางดอกนะคะ อันนี้ไม่ได้ละ โอ้ยดูค่ะ แห้งตาย อันนี้ได้ไหมเนี่ย อันนี้น่าจะได้อยู่นะคะ อันนี้ อืม เดี๋ยว โอ้ยแห้งตายเยอะเลยค่ะ เสียดายมาก ดูค่ะ สวย อืม อืมอยู่ข้างในนะคะ มองไม่เห็น เก็บได้เป็นบางดอกนะคะ แต่แต่เน่าเสียนี่เป็นแผงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอาทางนี้ก่อนนะคะ โอ้ยนี่จะให้ดูค่ะ นี่มันแห้งตายเนาะ นี่ค่ะ เสียนะคะ โอ้ยดูตรงนี้ค่ะ เป็นกลุ่มเลย แต่แห้งตายดูค่ะ โอ้นี่ค่ะ นี่นี่นี่แห้งตายหมดเลยนะคะเนี่ย โอ้ยเสียดาย เสียดายเนาะ ดูนี่แห้งตาย เป็นลาแห้งตายหมดเลยค่ะ เราเก็บอันที่เฉพาะที่พอเก็บได้นะคะ ดูนี่แห้งตายเป็นแผงๆเลยค่ะ มาเห็นให้เจ็บปวดใจนะ <laughs> ดูโอ้ยอ๋ออ๋อมองไม่เห็น อันนี้ได้มั่งไหมเนี่ยในเนี้ย สองสามดอก เอาขึ้นมาหมดเลย อ่ะหมดก็หมด ดูค่ะ นอกนั้นแห้งตายหมดเลยนะคะเสียดายมาก กลุ่มใหญ่ด้วยนะคะเนี่ย เก็บใส่ถัง ไปกันต่อค่ะ เออเดี๋ยวอ้ำจะให้ดูก่อนนะคะว่าตอนนี้ เราเก็บได้เท่าไหร่ละ เก็บใส่ถังก่อน แต่ว่ามีเห็ดหูหนูขาวนะคะเมื่อกี้อ้ำเก็บมาด้วยนี่ค่ะ ไปค่ะไปกันต่อเลยค่ะ ทุกคน อ้ำมาเจอเห็ดอีกแล้วนะคะแต่ดูค่ะเขาเน่าแบบ เขาเน่าเยอะมากเลยนะคะ แล้วตอนนี้อ้ำหลงป่านะคะเนี่ยยังหาทางออกไม่ได้เลยนะคะดูค่ะเน่าเยอะมากเลยค่ะ โอ้ยเสียดายเนาะ เดินมาไกลแล้วนะคะหลง ยังหาทางออกไม่เจอเลยค่ะมาเจอเห็ดก่อน จะต้องรีบกลับบ้านไปส่งบลูเบอร์รี่ให้ลูกค้าด้วย <laughs> ประเด็นคือเรารีบด้วยไงหลงยังหาทางออกไม่เจอเลยนะคะป่านี้ป่าใหม่อ้ำอ้ำไม่เคยมาเนาะ แล้วมีแต่เห็ดเน่าทั้งนั้นเลยค่ะดู เสียดายจังเลยอะ รอบหน้าเรามาเราจะจำได้ไหมว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยอ้ำก็หลงมานะคะ ดูค่ะ อู้ใหญ่อยู่นะอ้ำคิดว่าดอกเล็กๆนะ ยังหาทางออกไม่ได้เลยนะคะเก็บเห็ดก่อน <laughs> ป่าใหญ่มากค่ะอันนี้ไม่เคยเข้ามาค่ะ โอ้เจอแต่เห็ดเน่าเนาะ เสียดายมากเดี๋ยวรีบเก็บก่อนนะคะต้องหาทางออก โอ้ยอันนี้เน่านะคะเก็บไม่ได้ ปีหน้าจะจำได้ไหมเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ย จำไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าหลง ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงส่วนไหนของป่านะคะ <laughs> โอ้ยเห็ดก็เน่าปะโถเอ้ย อืม ดูค่ะ โอ้เน่าหมดแล้วเสียดาย เก็บที่ได้นะคะ โอ้ยได้ไหมเนี่ย อ่ะได้อยู่ แต่เห็ดเขาป่านี้มีแต่เห็ดขาใหญ่ๆดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเขาไม่เน่าเนาะเสียดายมาก โอ้ย ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยอ้ำยังหารถไม่เจอเลยนะคะ เก็บก่อนเก็บใส่ถังก่อนค่ะ จะต้องรีบกลับไปส่งเห็ดถ้าออกจากป่าไม่ทันต้องใส่ก็ได้เลื่อนลูกค้านะคะวันนี้ ออกไม่ได้ออกไม่ได้นะคะ ต้องส่งบลูเบอร์รี่ที่เรา ส่งลิงกอนกับบลูเบอร์รี่เนาะที่เราเก็บมา เฮ้ยทุกคนคะ อ้ำยังหาทางออกไม่เจอเลยนะคะ ลูกค้าจะมาเอา blueberry กับ lingon แล้วนะคะ ดูอ้ำยังหลงป่าอยู่เลยค่ะทุกคน เหลืออีกอีกครึ่งชั่วโมงความจริงอ้ำจะต้องออกไปถึงรถแล้วนะคะแต่ตอนนี้อ้ำยังไม่รู้เลยว่า อ้ำจะออกไปทางไหนนะคะทุกคน เดินมาวนมาที่เดิมสามรอบแล้วค่ะ ยังไม่เจอเลยนะคะ อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยว งั้นเราจะเจอเห็ด เราเราแวะเก็บเห็ดเก็บเห็ดก่อนได้ไหม เราแวะเก็บเห็ดก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่อ้ำเขียนเลื่อนลูกค้าไปแล้วนะคะ เพราะว่า กลัวออกไปไม่ทันนะคะ เลื่อนลูกค้า เพราะว่า ยังไม่รู้ว่าอยู่ ตรงไหนเลยค่ะในตอนเนี้ย อุ้ยดูขาใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ขาอวบแข็งมากเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวตั้มอ้ำต้องไปรีบหา ทางออกก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันอีกที ไม่รู้นะคะน่าจะที่บ้านเลยหรือยังไง <laughs> ตอนนี้รีบค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามกด ไลค์กด subscribe ให้อ้ำนะคะ ติดตามกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย